สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชีวิตติดดิน in เยอรมนีวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองใหญ่อันดับ 4 ของประเทศเยอรมนีนะคะ นั่นก็คือเมืองโคโลญค่ะ เมืองโคโลญหรือที่ภาษาเยอรมันเรียกว่าเคิร์นนั้นนะคะ เป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่อันดับ 4 ของประเทศเยอรมนีค่ะ รองจากเบอร์ลิน ฮัมบวร์ก แล้วก็มิวนิกนะคะ ต่อมาก็คือเคิร์นค่ะ เมืองโคโลญนะคะมีอายุรวมถึงกว่า 2,000 ปีแล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่สมัยโรมันเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีประชากรทั้งหมดประมาณ 1 ล้านคนนะคะ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ ตัวเมืองโคโลญถูกทำลายย่อยยับแตกทั้งเมืองเลยนะคะเพื่อนๆ บ้านเรือนพังทลาย แล้วก็รวมทั้งสะพานแห่งนี้ด้วยนะคะ ถูกทำลายย่อยยับมากๆเลยค่ะ แต่ว่าภาพต่างๆในสมัยสงครามโลกนะคะ เราก็ไม่สามารถเอานำมาออกได้ค่ะ เพราะติดลิขสิทธิ์นะคะ เมืองโคโลญมีแม่น้ำไรน์ไหลผ่านใจกลางเมืองนะคะ เป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่ไหลผ่านหลายประเทศในยุโรปนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นศูนย์กลางการค้าของการ ขนส่งทางเรือค่ะ เพื่อนๆเห็นแม่น้ำไรน์ไหมคะ มีความกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ แล้วก็วิวของเมืองโคโลญริมแม่น้ำก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ วันนี้ผู้คนก็จะเยอะคึกคักมากกว่าปกติเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเขามีการแข่งขันแฮนด์บอลค่ะเพื่อนๆ นี่คือแฟนแฮนด์บอลของชาวโคโลญนะคะ วันนี้โคโลญจะแข่งกับ เมืองอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เขาเดินไปตามถนนนะคะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นอารีนานะคะ ที่เขาจัดมีการแข่งขันแฮนด์บอลค่ะ เราก็เลยต้องรอให้แฟนแฮนด์บอลเขาเดินผ่านไปก่อนนะคะ ข้ามสะพานข้ามไปก่อน แล้วพวกเราถึงจะเดินตามไปค่ะ สำหรับสะพานแห่งนี้นะคะ ชื่อว่าสะพานโฮเอินซอลเลนค่ะ หรือที่ภาษาเยอรมันก็คือโฮเฮนซอลเลนบรึคเกอร์นะคะ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำไรน์ค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนสะพานนะคะกำลังจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ข้ามแม่น้ำไรน์นะคะ อีกฝั่งนึงก็จะมีสะพานนะคะ ที่เห็นชิงช้าสวรรค์ไกลๆนั้นนะคะ เพื่อนๆเห็นกุญแจไหมคะ ตกลงใครจะจำได้ไหมคะว่าใครเป็นเจ้าของอันไหนบ้าง ตลอดระยะทางของสะพานนะคะ เป็นความยาวประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ เพื่อนๆ จะมีกุญแจคล้องไว้ตลอดทางเลยค่ะ ก็ไม่น่าแปลกใจนะคะ เพราะว่าเมืองเคิร์นแห่งนี้มีนักท่องเที่ยวมากถึง 20,000 คนต่อวันค่ะ แล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าคู่รักมาคล้องกุญแจไว้ที่สะพานนี้นะคะ จะรักกันตลอดยาวนานนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ แขวนกุญแจทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ สะพานเขาจะแบ่งเป็น2เลนนะคะ เลนหนึ่งก็คือให้ผู้คนได้เดินข้ามนะคะ จักรยานหรือว่าสกูตเตอร์ก็ข้ามได้นะคะ แต่ว่ารถยนต์ข้ามไม่ได้ค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรถไฟนะคะ เพราะว่าสถานีรถไฟสถานีใหญ่ของในเมืองโคโลนนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ ลืมบอกไปค่ะ วันนี้เรามีไกด์พิเศษนะคะ ก็คือคนพื้นที่ค่ะ ก็คือนั่นคือคุณสามีนั่นเองนะคะ เพราะว่าครอบครัวของสามีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนพื้นเมืองของในเมืองโคโลนเลยค่ะ สำหรับโคโลนนะคะ หน่อยก็เคยมาหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำวิดีโอเอาไว้ดูนะคะ ก็มารอบนี้ได้โอกาสก็เลยทำวิดีโอมาเผื่อแผ่เพื่อนๆด้วยนะคะอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะคะ เมืองโคโลนมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนวันละถึง 20,000 คนต่อวันนะคะเพื่อนๆ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายค่ะ เพราะว่าเป็นเมืองใหญ่และก็เป็นเมืองที่เก่าแก่สมัยโรมันนะคะ มาถึงเมืองโคโลนนะคะ ก็คือสถานที่แลนด์มาร์คที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คืออาสนวิหารโคโลนค่ะ หรือภาษาเยอรมันเรียกว่าเคิร์น Dom นะคะ จุดนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมมากมายก่ายกองเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นโบสถ์สมัยโรมันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มีคนมาวาดรูปของธงชาติประเทศต่างๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่เกี่ยวกับกิจกรรมทางการเมือง หรือว่าทางศาสนาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เขามาวาดเพื่อความสุขส่วนตัวนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการแลกเศษเงินของนักท่องเที่ยวค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มีธงชาติไทยแลนด์ด้วยค่ะ ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดชอบก็คือวางเศษเหรียญไว้ให้คนที่เขาวาดภาพนะคะเพื่อนๆ ก็คือเขาวาดเพื่อแลกเศษเงินของนักท่องเที่ยวเท่านั้นเองค่ะ เรากำลังต่อแถวเพื่อเข้าไปรับชมภายในอาสนวิหารแห่งนี้นะคะเพื่อนๆ ดูนะคะแถวยาวมากๆเลยค่ะ สำหรับการเข้าชมในโบสถ์นะคะ ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากไปเยี่ยมชมข้างบนนะคะ เขาจะมีบันไดให้ขึ้นไปแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ได้นะคะเพื่อนๆ ตรงนั้นนะคะก็จะเสียค่าใช้จ่ายประมาณ 5 ยูโรค่ะ แต่ก็มีความสูงมากๆเลยนะคะ ก็ประมาณ 157 เมตรนะคะ ขึ้นไปด้านบน บันไดก็คือ 533 ขั้นค่ะเพื่อนๆ แต่วันนี้เราจะชมแค่ในตัวอาคารของโบสถ์นะคะอาสนวิหารโคโลญนะคะ ได้ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 1248 ค่ะ แต่มีปัญหาเรื่อยมานะคะ ก็ต้องหยุดพักการก่อสร้างไปบ้างค่ะ จนเสร็จสมบูรณ์นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 600 กว่าปีค่ะเพื่อนๆ สำหรับการจุดเทียนแบบนี้นะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ปกติของโบสถ์คาทอลิกทั่วๆไปนะคะ เขาจะมีเทียนวางไว้ให้ เพื่อนๆก็สามารถจุดได้ แล้วก็ใครอยากจะบริจาคก็บริจาคใส่กล่องไว้นะคะ โบสถ์แห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นสถานที่ประกอบพิธีของสามกษัตริย์แห่งจักรพรรดิโรมันที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อนๆ ทุกวันนี้ก็จะมีหีบศพนะคะ ของสามกษัตริย์นี้ด้วยนะคะ นี่นะคะก็คือหีบศพของสามกษัตริย์แห่งโรมันค่ะ ทุกวันที่ 6 มกราคมค่ะ จะมีการเปิดหีบศพแล้วก็ให้ได้ชมกันนะคะ นั่นก็คือวันสำคัญคือวันไตรคืนิก ก็คือวันสามกษัตริย์นั่นเองค่ะ ส่วนช่องว่างด้านล่างของหีบศพเพื่อนๆเห็นไหมคะ มีความเชื่อว่าถ้าใครที่ปวดหลังปวดเอวนะคะ แล้วลอดช่องนี้นะคะ ก็จะทำให้หายจากอาการได้ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ฝรั่งเขาก็มีความเชื่อบางอย่างคล้ายๆคนไทยนะคะสวยงามไหมคะเพื่อนๆ โอ้อาอลังการสวยงามมากๆเลยค่ะในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นั้นนะคะ ตัวโดมนั้นนะคะ ก็จะถูกรบกวนบ้างค่ะ จากการระเบิด 14 ลูกนะคะ บ้านเมืองรอบข้างนี่พังวอดวาย แต่ว่ามหาวิหารพังเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เพราะเหตุใดทราบไหมคะ เพราะว่านักบินจะเอาไว้เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญ เพื่อที่จะมองลงไปแล้วเห็นเคิร์นโดมนะคะเพื่อนๆ แล้วนักบินก็จะได้ทราบว่าตรงจุดไหนบ้างที่มีส่วนสำคัญของประเทศเยอรมันที่จะสามารถลงบอมเข้าไปได้นะคะ ทิ้งระเบิดได้ค่ะ จึงทำให้นักบินนะคะ ก็ละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจกันนะคะ ว่าจุดนี้คือเมืองโคโลญ แล้วก็ทิศใดบ้างที่เป็นส่วนสำคัญของเยอรมันค่ะ เพื่อนๆเห็นหน้าต่างไหมคะที่เป็นสีแล้วก็เป็นภาพวาดนะคะ มีหน้าต่างถึง 11,000 บานนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้กระจกสีถึง 72 สีค่ะ ในการที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับศาสนาแล้วก็เกี่ยวกับความเป็นอยู่ในสมัยนั้นนะคะ ในวันสำคัญทางศาสนานะคะ สถานที่นี้ก็ถูกใช้เพื่อที่จะประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่สำคัญสำคัญเช่นกันค่ะ และนี่คือชิ้นส่วนของด้านบนที่อยู่ด้านนอกของเคิร์นนะคะเพื่อนๆ เป็นจุดแหลมด้านบนนะคะ อันนี้คือของแท้เลยนะคะเพื่อนๆ ที่ถูกทำลายลงไปแล้วก็เก่าแก่ผุพังนะคะ ยอดของตัวปราสาททุกวันนี้ก็เลยถูกเปลี่ยนใหม่ค่ะ เราโชคดีค่ะที่มาถึงก่อนเที่ยงนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเป็นช่วงบ่ายนะคะ คนจะแน่นและจะเยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับปราสาทแห่งนี้นะคะ ก็ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นอาคารที่มีความสูงที่สุดในโลกในปี 1880 ถึง 1884 นะคะ แต่ปัจจุบันนี้เป็นอาคารที่สูงอันดับที่ 4 ของโลกค่ะ และนี่ก็คือด้านหน้าสุดนะคะ เวลาที่บาทหลวงทำพิธีนะคะ บาทหลวงก็จะยืนตรงนี้นะคะ และนี่ก็คือรูปปั้นเยซูนะคะ ที่อยู่บนไม้กางเขนค่ะ ตามเสาต่างๆนะคะ ก็จะมีรูปปั้นประติมากรรมต่างๆนะคะ ตั้งอยู่ค่ะเพื่อนๆ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนพระศพของใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่มีความสำคัญในอดีตค่ะ ก็จะตั้งไว้ในโบสถ์แห่งนี้เช่นกันนะคะ นี่ก็อีกเช่นกันค่ะเพื่อนๆก็คือคนสำคัญในสมัยก่อนนั่นเองนะคะ แต่ว่าประวัติแล้วก็ความเป็นมานะคะ เอามาเล่าให้ฟังไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นจิตรกรรมอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาแล้วก็ความเป็นอยู่ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ตามจุดต่างๆก็จะเห็นไม้กางเขนนะคะ ซึ่งมีเยซูแขวนอยู่นะคะ แล้วก็บางจุดก็จะมีพระแม่มาเรียค่ะ เพราะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของคาทอลิกนะคะเพื่อนๆ และนี่ก็คือจิตรกรรมฝาผนังที่บอกเรื่องราวของสมัยก่อนได้ดีนะคะเพื่อนๆ สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ออกมานอกตัววิหารกันแล้วนะคะ เห็นไหมคะด้านนอกก็ตกแต่งได้สวยงามนะคะ มีลานน้ำพุด้วยค่ะ นี่คือความสวยงามด้านนอกของตัวปราสาทนะคะเพื่อนๆ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะรู้จักเมืองโคโลญมากขึ้น แล้วก็รู้จักเยอรมันมากขึ้นนะคะเพื่อนๆสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆในเมืองโคโลญนะคะและจะนำมาเสนอในคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะยาวมากเกินไปแล้วค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะคะ มีสิ่งใดก็เขียนคอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะคะเพื่อนๆหรือว่าแสดงความคิดเห็นได้ค่ะ ถ้าใครเคยไปเที่ยวมาแล้ว หรือว่าอยากไปเที่ยวนะคะ ก็เขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ